สวัสดีค่ะ วันนี้อิงก็พามาดูชูชกปู่รอดแห่งวัดบางน้ำวนนะคะ ชูชกที่ขอพรอะไรก็ได้ อันนี้เป็นชูชกของอิงเองนะคะ อันนี้อิงเลี่ยมทองมาแล้ว แล้วก็แปะทองที่ถุงทองของท่านแล้วด้วย อันนี้จะเป็นไม้แก่นขนุนนะคะ แต่อันเนี้ยจะเป็นไม้แก่นขนุนที่เป็นต้นขนุนที่อยู่ไกลน้ำเพราะว่าอันเนี้ยสีจะเข้มนิดนึง ทรงของอิงก็จะเป็นทรงก้าวย่างนะคะ แล้วก็ถือถุงใหญ่มาก องค์นี้ของอิงนี่คือเลิศมาก เพราะว่าตั้งแต่ได้มาเนี่ยอิงสามารถขอพรได้เป็นหลักล้านเลย องค์นี้จึงแบบดีมากๆสำหรับอิง อันนี้เป็นไม้เท้าของท่านนะคะ ไม้เท้าก็จะเป็นแบบตั้งตรง เพราะว่าเพิ่มความมั่นคงให้กับชีวิต องค์นี้นะคะ อิงก็หุ้มทองที่ฐานให้ท่านแล้วด้วยนะคะ เพื่อความมั่นคงของรากฐานชีวิตนะคะ นี่เรามาดูกันเลย นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูองค์ต่อไปกันนะคะ อิงมีองค์หนึ่งมาให้ดูด้วย นี่ค่ะ เดี๋ยวเอามาแป๊บหนึ่ง ปู่ชูชกหาค่อนข้างยากนะคะ ที่เป็นของแท้ มาละค่ะนี่เป็นชูชกแก่นขนุนเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นแก่นขนุนที่อยู่ต้นขนุนที่อยู่ใกล้น้ำนะคะ สีก็เลยจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ สีก็จะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย องค์นี้หน้าก็จะชัดมาก มีรายละเอียดของหน้าชัดเจนนะคะ องค์นี้เป็นยืนแบบตั้งตรงนะคะ ไม่ได้ก้าวย่างเหมือนอิง แล้วอันนี้ก็มีหลังเนี่ยจะเป็นยันด้วย ยันห้าแบบนี้เลย แล้วหัวท่านก็เป็นก้นหอยแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นองค์นี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งของท่านชูชกที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละองค์เนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย ชูชกจะมีหลายพิมพ์มาก แล้วแต่ว่าเราเหมาะกับพิมพ์ไหนนะคะ หรือว่าเราชอบพิมพ์ไหน อันนี้ลองเอามาเทียบกันดูสีแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆเลยค่ะ แล้วก็องค์นึงก็จะถุงใหญ่ แต่อีกองค์นึงก็จะถุงเล็ก แต่ว่าองค์ที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ย ไม้เท้าท่านเนี่ยจะเป็นลายเกลียวนะคะ เหมือนกระบองท้าวเวสสุวรรณ ได้ปู่ชูชกก็ติดต่อกันมาได้นะคะ ติดต่ออิงมาได้เลย